การเดินทางไปประเทศไทยคือการบำบัดที่ดีที่สุด ฉันก็รักประเทศไทยเช่นเดียวกัน ฉันกำลังจะย้ายไปประเทศไทยสิ้นปีนี้ ความคิดเห็นบางส่วนหลังจากต่างชาติได้ชมคลิปรีลแสดงถึงอารมณ์ขณะ landing ลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิเท้าเหยียบพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ เช่นเคยวันนี้แอดมินก็มีข่าวสารและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยมาฝากกันอีกนะครับแอดมินก็ได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับจากโซเชียลมีเดียที่ขึ้นต้นด้วย I ลงท้ายด้วย G นะครับโดยคุณซาร่าอาดัมนะครับก็ได้โพสต์วิดีโอหนึ่งที่บรรยายถึงความรู้สึกของเธอนะครับที่เครื่องบินนะครับ landing ลงสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับแล้วก็เท้าแตะพื้นสนามบินนะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่เพื่อนๆจะได้ชมนี้นะครับเป็นเด็กน้อยเต้นร่าเริงอย่างมีความสุขโดยคุณซาร่าก็ได้ให้แคปชั่นเอาไว้ว่านี่คือฉันในเมืองไทยเป็นครั้งที่ล้านนะครับจริงๆอาจจะไม่ถึงล้านหรอกครับแต่อาจจะประมาณว่ามาไทย มาหลายครั้งจนนับไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกต่อว่าฉันนั้นแค่ตกหลุมรักประเทศไทยหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีชาวต่างชาติเข้ามากดหัวใจกดไลค์หมื่นกว่าครั้งนะครับและแสดงความคิดเห็นไว้ร้อยกว่าร้อยกว่าคอมเมนต์เช่นเคยแอดมินจะหยิบยกความเห็นเป็นบางส่วนมาแชร์ทุกคนฟังนะครับก่อนจะรับฟังความคิดเห็นแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ความเห็นแรกจากคุณชูเพนดี้นะครับ เรากำลังจะ landing ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเร็วๆนี้ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการได้ยิน ต่อมาคุณโนระโนระนะครับ อีก สาม สัปดาห์เท่านั้น ฉันก็จะเดินทางไปเมืองไทย ต่อมาคุณ อี บี ซี ยู บอกว่า พวกเราทุกคนต่างก็รักประเทศไทย ต่อมาคุณ Digital Nomad Adventure นะครับว่า เย่ ประเทศไทยนั้นดีที่สุดเรากำลังจะกลับไปที่นั่นในปลายเดือนนี้ รอไม่ไหวแล้วสำหรับอาหารอร่อยๆ และการดำน้ำตื้นดูปะการัง ต่อมาคุณโรสบัสนะครับ อาการเดียวกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาคุณมิเชลนะครับบอกว่ามันถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคุณบราวน์อายนะครับบอกว่าฉันก็มีอาการเช่นเดียวกันนี้ ต่อมาคุณฟาริยานะครับก็เข้ามาแท็กเพื่อนสองคนแล้วก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยนี่มันพวกเรานี่นาคงเป็นอาการที่แบบว่าเท้าแตะพื้นถึงสุวรรณภูมินะครับต่อมาคุณฮอนบอกว่าถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคุณเจดเซตวิทเบตนะครับบอกว่านี่มันคือเรื่องจริง ฮ่าฮ่าฮ่าต่อมาคุณเรนโดบอกว่าผมเพิ่งกลับจากประเทศไทยได้สามวันและตอนนี้กำลังวางแผนสำหรับทริปต่อไปในประเทศไทยท่านนี้ก็ move on เป็นวงกลมนะครับมาเที่ยวไทยแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับก็จะวนกลับมาประเทศไทยอีกแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ต่อมาคุณแอนนาก็มาแท็กเพื่อนคนหนึ่งนะครับบอกว่านี่มันอาการของเธอนี่นา ต่อมาคุณเซฟดาร์อิสบอกว่าฉันกำลังมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยภายในสี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ฉันจะคิดถึงแดนเซอร์ตัวน้อยนี้ ต่อมาคุณเกรกกอรี่นะครับบอกว่าเพื่อนนั่นมันเป็นการบำบัดที่ดีที่สุดหมายถึงว่าการมาประเทศไทยนะครับ ต่อมาคุณ เอ็น บี เค บอกว่านี่มาฝ่าดุงทีนมาเลยครับบอกว่าไปที่อื่นบ้างเถอะนอกจากประเทศไทย ท่านนี้ก็น่าจะเสพโซเชียลเรื่องการท่องเที่ยวเยอะนะครับ แล้วบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆก็รุมมาที่ประเทศไทยนะครับ เป็นเวลาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะครับ เอ่อที่จ๊อดแฟร์ก็จะเห็นผู้คนนักท่องเที่ยวถือกล้องต่างคนต่างทำคอนเทนต์เยอะมากนะครับ ที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์เนี่ยประเทศไทยก็น่าจะออกสู่สายตาชาวโลกหลายล้านคนเลยนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่านี่มันอาการเดียวกันกับฉันชัดๆเลย ต่อมาคุณเดอะดาเรลบอกว่า เป็นทริปที่ต้องขันน็อตก็คงจะแบบว่าปักหมุดทริปประเทศไทยนะครับ บอกว่าและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมและภรรยาถึงย้ายไปอยู่ที่นั่นนะครับ ต่อมาคุณฟรังกี้บอกว่านั่นมันเป็นสถานที่โปรดของฉัน ต่อมาคุณเดลโบนะครับบอกว่าใช่แล้วมันยอดเยี่ยมมาก เต็มไปด้วยชาวรัสเซียและอินเดีย นี่ก็คือเป็นการประชดนะครับ ต่อมาคุณจีน่าเทเลอร์นะครับ ฉันก็รักประเทศไทยเช่นเดียวกัน ต่อมาคุณฟิลิปบอกว่า ฉันกำลังจะย้ายไปที่ประเทศไทยสิ้นปีนี้ โอเคครับ จากโพสต์นี้ก็มีสองท่านแล้วนะสองครอบครัวนะครับ จะย้ายมาอยู่ประเทศไทยนะครับ ยังไม่รวมโพสต์อื่นๆอีกนะครับ ต่อมาคุณอโนราดานะครับ บอกว่า ฉันก็กำลังมีความรู้สึกเช่นเดียวกันในตอนนี้ ใช่ มันคือกรุงเทพ ต่อมาคุณคาโมโลจีนะครับ บอกว่ารักกรุงเทพมหานคร ต่อมาคุณเจสนะครับ เข้ามาแท็กเพื่อนแล้วก็บอกว่า นี่จะเป็นอาการของพวกเราในอีกสองเดือนข้างหน้า โอเค สองท่านนี้จะมาอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ ต่อมาคุณลีโอนาไลออนนะครับ บอกว่าอีกหนึ่งสัปดาห์เจอกัน ท่านต่อมานะครับ บอกว่ากรุงเทพทั้งวันไม่ว่าจะวันไหนไหน ต่อมาคุณซับไซเดอร์นะครับ บอกว่าเราไม่ไหวแล้วที่จะกลับไปกรุงเทพอีกครั้ง ท่านต่อมาสุดท้ายครับจากคุณอาเซียนไลฟ์ เอฟ อาร์ หรือว่าฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ บอกว่าการเดินทางไปประเทศไทยเป็นการบำบัดที่ดีที่สุด ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการเดินทางมาประเทศไทยจะเป็นการบำบัดหรือว่ามาประเทศไทยแล้วจะต้องบำบัดการคิดถึงประเทศไทยกันแน่นะครับ อาจจะเป็นการ กระแสตีกลับนะครับ ติดกันงอมแงมจริงๆนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ